สวัสดีค่ะพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำน้ำนนท์เด้อค่ะมื้อนี้หนูก็สิเฮ็ดเป็นอันนั้น ไก่ผัดพริกแกงเนาะค่ะแต่ว่าใส่กะทินำ ผัดแบบกะทิกะทิไหมค่ะ ตอนนี้ก็หุงข้าวสุกพอดีเนาะค่ะพี่น้องข้าวสุกแล้วค่ะ
ข้าวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
แกงเผ็ดใส่กะทิเนาะค่ะพี่น้อง ได้อีหยังกินแลงค่ะทุกคน สำบายดีเนาะค่ะลมหนาวมาเยือนเฮ็ดของเฮ็ดของร้อนๆกินเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบเรียวๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องพิธีมากขั้นตอนเนาะค่ะอยู่บ้านแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบสดๆเลยเนาะค่ะ คิดอยากก็เฮ็ดกินนะคะ โอ้ยถึกมือซะเนาะค่ะแต่ว่า ค่ะหั่นอันแครอทเรียบร้อยแล้วก็เอาลงใส่ไปกับไก่นะคะที่เราผัดไว้ แล้วก็คนเนาะค่ะ แล้วก็คนค่ะพี่น้องใส่ซอสด้วยค่ะพี่น้อง ระวังเค็มนะคะ การปรุง ถ้าเค็มแล้วก็เฮ็ดคืนบ่ได้เลยค่ะ การเวลาเวลาเราปรุงกับข้าวกับน้ำเราก็ปรุงจืดๆไว้ก่อนนะคะบอกบอกมันสิเค็มค่ะพี่น้องใส่ผักที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำพริกกะปิกินเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดแซ่บๆกินกับไข่เจียวเนาะค่ะแต่ว่าบางคนก็เฮ็ดเป็นอันนั้นหยังก็ข้าวผัดกะปิเนาะค่ะใส่อันนั้นจั่งซี้เนาะค่ะอันนี้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องตำบักพริกกระเทียมเนาะค่ะค่ะพี่น้องหลังจากที่เราใส่กะปิเข้าไปแล้วเนาะค่ะเอาน้ำร้อนค่ะน้ำร้อนใส่กะปิลงไปแล้วเราก็บี้จักหน่อยเนาะค่ะให้มันเข้ากันกับบักพริกเนาะค่ะหนูคงสิบ่มีบักแข้งนะคะพี่น้องอย่าถามหาเด้อค่ะอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ทางรัสเซียแต่ว่าทางอื่นอยู่ อั่น ยุโรปทางอื่นเนาะค่ะอาจสิมีเนาะค่ะบักแข้งแต่ว่าทางหนูบ่มีเด้อค่ะพี่น้องหากินยากเด้อค่ะของไทยอันของไทยนี่ส่วนมากสิเป็นพวกพี่ๆเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะพวกอันนั้นซอสหอยจั่งซี้เนาะค่ะบ่มีรสดีรสหยังขายเดะค่ะพี่น้องไคแหน่เนาะค่ะได้กินข้าวเหนียวอั่นอยู่อั่นสี่ห้าถุงเนาะค่ะพี่น้องอยู่ทางนี้หากินยากค่ะใส่บักนาวพร้อมเนาะค่ะพี่น้องใส่มะนาวลงไปเบิ่งหน้าบีบบาหน้าบักนาวค่ะใส่มะนาวลงไปโอ้ยแซ่บๆค่ะพี่น้องน้ำพริกกับอันน้ำพริกกะปิก็เป็นอันอีกอย่างเนาะค่ะที่หนูมักมากค่ะพี่น้องกินกับปลาทูเนาะค่ะเวลาไปเฮ็ดงานเนาะค่ะกลับมาตำน้ำพริกปลาทูกินหรือว่าไปตลาดเนาะค่ะพี่น้องได้กินน้ำพริกปลาทูก็โอ้ยชื่นใจชื่นอกชื่นใจเอาเป็นว่าอันไหนเหม็นๆหนูมักหมดเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะน้ำพริกกะปิหนูเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องบ่มีบักแข้งเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันนะคะแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องกินกับอันไข่เจียวเนาะค่ะมาเด้อค่ะมามาต่อมาทอดไข่เนาะค่ะกินกับน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องทอดแบบบ้านๆนะคะทอดแบบอีสานบ้านเฮาแต่ว่าบ่มีกระทะแบบกระทะร้อนนะคะกระทะสาดด้วยค่ะนี่ มันก็บ่ซ่านะพี่น้องหนูก็งงอยู่เดะพี่น้อง ไฟก็แรงค่ะ บ่คือบ้านเราเนาะค่ะ ตั้งเตาถ่านลง กระทะลง ร้อนวูบวูบวูบควันขึ้นปุ๊บปุ๊บนิดหน่อยเทไข่ลง ฟูขึ้นโลดล่ะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บหอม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 กระเทียมเนาะค่ะ อันนี้เป็นซ่าๆนะคะพี่น้อง ว่าสิโซฉากแบบว่า ทอดพี่น้องหิวข้าวนำเลยไหมค่ะพี่น้อง <laughs> เทลงพี่น้องหิวข้าวถือจานแล่นมาเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ดังใจเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ในขณะที่รอเก็บของกันค่ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องลองจะพลิกได้ปะค่ะ พลิกแบบครึ่งต่อครึ่งแล้วค่ะ วันนะ กลับคืนไป ขี้คร้านพลิกใส่จานนะคะได้ล้างอีกคือเก่า คือฟูดีแต่ค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เมือง เป็นจะแซ่บบ่ค่ะ แกงเผ็ดกะทิเด้อค่ะ แกงบ่นั่นเผ็ดปานใดให้ฝรั่งกินนำเนาะค่ะ ให้สามีกินนำ ถึงสิเผ็ดปานใดมันก็กินคือเก่าค่ะพี่น้อง รามินเผ็ดปานใดก็กินคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แกงเผ็ดใส่กะทิเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มากินมาแซ่บนำหนูเด้อค่ะพี่น้อง อืม ใส่กะทิหอมๆเนาะค่ะ หอมกะทิค่ะ หอมกะทิ คิดฮอดบ้านเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง ทางบ้านทางไกล ทั่วโลกมากินกับหนูเด้อค่ะ แซ่บๆค่ะ ค่ะพี่น้อง ทอดไข่เสร็จแล้วเนาะค่ะ ตำกะปิก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็แกงเผ็ดใส่กะทิเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้องน้ำพริกกะปิ แล้วก็ตามด้วยไข่ค่ะพี่น้อง